โรงพยาบาลรามคำแหงจัดใหญ่ิ่งการกุศลรามฮิโรรัน2026ปีที่3โรงพยาบาลรามคำแหงแถลงข่าวจัดกิจกรรม,มิ่งการกุศลรามฮิโรรัน2026วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรง ตเนื่องเป็นปีที่3กํกำหนดจัดในวันอาทิตย์ที่11มกราคม2569ณสวนหลวงรอ9ด้วยไรายได้ส่วนหนึ่งจะมอบให้แก่มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยและมูลนิธิเด็กโรคหัวใจงานนี้มีผู้บริหารโรงพยาบาลแพทย์ภูเชี่ยวชาญดารานักสแสดงและอินฟลูเอนเซอร์สายวิ่งเข้าร่วมขับข้างพร้อมเปิดประเภทการแข่งขันสีระยะได้แก่3กิโลเมตร 5กิโลเมตร10กิโลเมตรและ21กิโลเมตรใช้มาตรฐานชิปไทม์และจัดระบบดูแลความปลอดภัยเต็มรูปแบบทั้งทีมแพทย์หน่วยพยาบาลฉุกเฉินและนักวิ่งฮีโร่ที่ผ่านการอบรมช่วยชีวิตนอกจากนี้ยังมีกิจกรรม r าม Health and Fit Bear เกมสนุกพร้อมของทีระลึกและมินิคอนเสิร์ตศิลปินดังในวันรับ BIB วันที่10มกราคม2569ที่เดอะมอลล์รับสโตร์บางกะปิผู้สนใจสมัครได้แล้วที่ ras. h th. a i r u n r u m h e r o run, run 2026และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างหัวใจที่แข็งแรงไปด้วยกัน ปีนี้เป็นปีที่3านะคะที่เราจัดรามฮีโร่รันะคะเราก็ได้เียนเชิญมีพี่เสื่มอมวนชนมานะคะเพื่อช่วยกันโปรโมทนะคะเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นให้ทุกคนนะคะอยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาวิ่งแล้วก็มาร่วมงานกับเรานะคะ ก็ที่แตกต่างไปจาก2ปีที่ผ่านมานะคะปีนี้เราจะวิ่งในสวนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆกท่านก็จะไม่ต้องตื่นเช้าเท่าเดิมนะคะแล้วก็บรรยากาศก็จะดีนะคะร,ร่มรื่นทางโรงพยาบาลก็เป็นผู้จัดงานนี้นะคะแล้วก็ก่อนงานเนี่ยคะ่ะเนื่องจากเราคอนเซิร์นในเรื่องของความปลอดภัยของนักวิ่งทุกท่านนะคะเราก็จะมีการจัดอบรมในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะคะ,ะ,คะก็จะมีเรื่องสิ่งของ C P R แล้วก็การใช้เครื่องกระตุน้นหัวใจ A E D นะคะก็ถ้าเกิดว่ามีคนมาร่วมแล้วก็ผ่านการอบรมของเราเนี่ยค่ะก็จะได้ใส่เสื้ออีกสีหนึ่งนะคะก็จะเป็นเหมือนฮีโร่ที่สามารถช่วยช่วยเพื่อนๆที่เพื่อนๆน,นักวิ่งนะคะที่อาจจะ มีอุบัติเหตุหรืออะไรระหว่างทางนะคะเป็นงานวิ่งที่มีสี่ระยะนะสำหรับสี่ห้องหัวใจของเราเองก็มีตั้งแต่ระยะซาริลี่3กิโลเมตรแล้วก็5กิโลเมตรนะคะแล้วก็มี10กิโลเมตรเป็นทีม่มาราธอนแล้วก็ฮา์ฟมาราธอนก็คือ21กิโลเมตรซึ่ง21กิโลเมตรจะเป็นระยะเดียวที่เราจะได้วิ่งสองสวนคือส่วนหลมาเก้าไปถึงตึนตบอลสวนอีกสามระยะเนี่ยก็จะเป็นการวิ่งในสวน ส่วนระยะที่มีการแข่งขันกับเราก็จะเป็น3ระยะคือ5กิโลสกิโลแล้วก็21กิโลส่วน3ระยะ3กิโลเป็นระยะ f ฟ m i l y r รันซึ่งเราเน้นความสุกสนานแล้วก็กิจกรรมภายในครอบครัวค่ะสำหรับผู้เริ่มต้นก็จะมีแข่จริงๆเรามีโครงการของเราเนี่ยจะมีการเปิดอรงซีบีแล้วก็สอนการใช้เครื่อง AED ีนะคะึ่งเปิดอบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่โรงเรียนรามคำแหงเนี่ยเปิดให้ผู้สนใจเนี่ยมาเข้ารับการฝึกอบรมได้เลยแล้วเมื่อฝึกอบรมเสร็จเราจะมีสิทธิ์รับสมัครวิ่ง จได้เสื้อลมิเต้นซึ่งเป็นเสื้อฮี r o ่เรียกว่าเป็นเสื้อที่เป็นพูดผ่านการประมาแล้วจะเป็นสีนเงินส่วนนักวิ่งคนอื่นๆที่สมัครในง,งานวิ่งน,นี้จะได้เสื้อเป็นสีฟ้า,ารายละเอียดเชิญได้ที่เว็บไซต์นะคะแล้วก็าทางเพจ a c e b o o k ของ Ram Hero Run ได้เลย หรือว่าผ่านเราสมัครผ่านไทยรันฐอันน้องกล้มันจะมาเริ่มวิ่งกับผมด้วยไหมครับนนีครับผมก็โชคดีเวลาว่าจะมาวิ่งแน่นอนครับเพราะปกติก็ออกกำลังกายอยู่แล้ววิ่อยู่แล้วเพราะว่าก็อ้วนนะครับผมมีการออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว,ว <c oughs> รเพราะน้องกล้าอย่างนัก็ใครที่สายวิ่งนะครับหรืออยากจะเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพว่าการวิ่งเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นกันที่งานนี้ก็ได้นะครับสุดเก่งก็ลาคมมีสองนัดแล้ว97มีสุดหรือ9 ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะก็จริงๆตอนตอนนี้เนี่ยเปิดเปิดรับแล้วนะคะก็ใครที่สนใจก็เข้ามาดูข้อมูลได้ที่เพจนะคะแล้วก็ยังไงก็อยากให้มุ้ยเป็นเยอะๆนะคะก็ปีหน้าค่ะ11มกราคมนะคะที่สุดย์หัวกาวค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมามิ้ยเพื่อสุขภาพนะคะก็ได้ร่วมกันดูด้ค่ะแล้วก็นำรายได้นะคะไป